ถูกดีพร้อมราคาตารางวาละ 4,750 บาท พิกัดอยู่ที่ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่1ไร่ รีบๆมาจองกันนะคะ เจ้าของขายถูกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงนี้แล้วแปลงไหนก็แปลงนี้แหละค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ1ไร่เต็มนะคะทางเจ้าของเนี่ยได้มีการล้อมรั้วไว้เสร็จเรียบร้อยทั้ง4ด้านพร้อมประตูเข้าออกแต่ณตอนนี้ประตูยังไม่ได้ติดนะคะ แต่ก็เจ้าของเนี่ยจะติดประตูให้นะคะถมดินแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยถนนสาธารณะกว้างถึง8 เมตร ซึ่งเป็นถนนที่กว้างมากๆเลยนะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างกันเพียงแค่ 4.6 กิโลเมตรก็จะถึงตรงนี้เลยนะคะ การขับรถเข้าออกเนี่ยสะดวกสบายมากๆ ใครที่มาซื้อตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แค่มาสร้างบ้านท่านก็สามารถที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครที่จะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือถ้าคนแถวนี้เข้าใจง่ายๆ คือคลอง8หนองเสือฝั่งตะวันออกนะคะ หรือว่าเราจับ GPS มาหรือว่าหาพิกัดมาเลยนะคะ ก็คือเข้าถนนสายคลองมาเรื่อยๆนะคะ ขับรถเข้ามานะคะ ประมาณ 300-400 เมตรนะคะ ที่ดินจะอยู่ขวามือ แปลงนี้จริงๆแล้วขับรถวนออกได้หลายซอยมากๆ ซอยด้านหลังเราเป็นซอยถนนลาดยางนะคะ แต่ว่าถนนด้านหน้าที่เราเนี่ยยังไม่ได้ลาดยางนะคะ คิดว่าน่าจะไม่นานก็อบต.คงจะเข้ามาทำถนน แต่อันนั้นเมื่อไหร่ไม่รู้เนาะแต่ว่าตรงไหนมีถนนอบต.ก็มีหน้าที่ที่จะเข้ามาดูแลอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ รูปแปลงสวยมากๆเลยด้านหน้านะคะ ติดถนนยาวเลยนะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวติดถนนประมาณ 47 เมตร และลึกเข้าไปจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่นะคะ ประมาณ 33 เมตรด้วยประมาณนะ รวมแล้วจะอยู่ในเนื้อที่1ไร่เต็มนะคะ ทางเจ้าของเนี่ยต้องการขายนะคะในราคาไร่ละ 1,900,000 บาทนะคะ ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเรานะคะคิดหารเฉลี่ยออกมานะตารางวาละ 4,750 บาทเท่านั้นเองถือว่าถูกไหมถูกมากๆเลยใครที่มาซื้อไว้ตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่อาศัยก็ดีมากๆเพราะว่ามีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเราแล้วนะคะหรือว่าจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลยเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นแบบไหนตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือถนนสาธารณประโยชน์นะคะด้านหน้าเนี่ยจะกว้างประมาณ8 เมตรนะคะปัจจุบันนะคะเป็นถนนหินลูกรังอยู่นะนี่สภาพตามนี้เลยนะคะในวันข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นถนนลูกรังเพราะว่าซอยที่ใกล้เคียงเนี่ยเริ่มเทถนนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นถนนลาดยางเนาะ นี่อ่ะส่วนที่ดินแปลงที่เราขายคืออยู่ตรงนี้นะคะก่อนที่จะพาเข้าไปชมภายในที่ดินนะคะโอ้ให้ชมตรงนี้ก่อนฝั่งตรงข้ามของเรานะคะไม่มีบ้านเรือนนะคะที่สร้างอยู่ซึ่งก็จะเป็นวิวธรรมชาติวิวทุ่งนานะคะถัดไปจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะคะนี่ บรรยากาศที่ดินสายคลองนะคะก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะได้อยู่แบบธรรมชาติแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยวหรือว่าไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าเราจะมาจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงที่เลยนะห่างกัน 4.5 กิโลเมตรนะคะตรงนี้นี่คือเป็นถนนคลอง8ฝั่งตะวันออกจะอยู่ตรงนี้นะคะถนนคลองเข้ามาเรื่อยๆนะคะประมาณ 300-400 เมตรนะคะเราก็จะมาเจอ เพื่อนบ้านตรงนี้นะสังเกตง่ายๆเลยนะคะที่ดินแปลงนี้เจ้าของมีการล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยรั้วลวดหนามนะคะทำอย่างแข็งแรงนะคะโดยใช้ทีมงานที่ล้อมรั้วตรงนี้มืออาชีพมากๆเลยดังนั้นนะคะจะได้แนวได้แบบว่าหลักที่ถูกต้องทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ นี่คือรั้วนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าที่นะคะกว้างทำประตูไว้ประมาณ น่าจะ5 เมตรนะคะโดยประมาณนะเดาด้วยสายตานะคะแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มาติดประตูเนื่องจากว่าอาจจะต้องรอประตูก่อนนะคะตอนนี้ประตูคิดว่าน่าจะไม่เสร็จนะคะเลยไม่ติดหรือติดปัญหาอันไหนไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือคนที่ซื้อแล้วนะคะจะได้ประตูเข้าออกด้วยนะคะตรงนี้ น้ำประปานะคะผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเป็นประปาหมู่บ้านประปาอบตนะคะส่วนไฟฟ้านะคะสังเกตตรงนี้เลยนี่เห็นไหม ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะด้านหลังของเราจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งก็เป็นถนนลาดยางนะคะแต่ว่ามีเพื่อนบ้านเยอะมากและ แถวเดียวกับเราก็เริ่มมีนะคะเพื่อนบ้านที่เข้ามาทยอยสร้างนะคะถมดินปรับบ่อทำบ่อขุดบ่อนะคะเพื่อจะมาเป็นที่พักอาศัยกันนะคะแปลงนี้นะคะรูปแปลงสวยมากๆเลยจากตรงนี้นะคะเสานี้เข้าไปด้านท้ายที่ตรงนี้เลยนะคะ ลึกเข้าไปประมาณ33 เมตรนะคะส่วนความยาวติดถนนตรงนี้นะคะ ประมาณ40กว่าเมตร47เมตรโดยประมาณรวมแล้วจะอยู่ในเนื้อที่1ไร่เต็มนะคะเอกสารสิทธิ์คือโฉนดครุฑแดงนะคะตรงนี้ใครที่ได้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยถามว่าราคาแพงไหมไร่ละ 1,900,000 บาทโอ้ว่าไม่แพงนะคิดเฉลี่ยออกมาตกตารางวาละ 4,750 บาทเองนะคะจริงๆแล้วที่ดินแถวนี้นะคะถ้าถมแล้วทำทุกอย่างเรียบร้อยแบบนี้เขาขายกันตารางวาละเป็นหมื่นเลยนะคะถือว่าตรงนี้ยังไม่แพงนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเจ้าของเนี่ยได้มีการวางแผนไว้ตรงนี้ณตอนนี้ยังขายราคานี้นะคะ ต้องแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบก่อน วันข้างหน้าเราอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มราคาเนาะเนื่องจากว่าเจ้าของก็จะพัฒนาที่ไปเรื่อยๆใครมาซื้อตอนนี้ให้ราคานี้นะคะมีการปั้นเนินไว้เรียบร้อยเพื่อจะสร้างบ้านตรงนี้นะคะเห็นไหมนี่ ถมดินไว้สูงจากพื้นดินเดิมที่ถมไว้ประมาณ สูง 40-50 เซนโดยประมาณนะนี่เห็นไหม ปั้นเนินสร้างบ้านไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะได้มีการขุดบ่อไว้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปบ่อนะคะโอแพลนให้ดูก่อน ตรงนี้จะเป็นทางเข้าขับรถเข้าที่ตัวเองได้เลยนะมีการเทหินคลุกไว้นะคะที่นี่นะคะเจ้าของมีการวางแผนไว้เพื่อจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ คือทำไปเรื่อยๆนะคะถ้าขายได้ตอนนี้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะแต่ถ้าขายได้ก็จะดีมากๆเลยเนาะนี่ ลวดหนามนะคะไม่มีเส้นไหนหย่อนเลยนะคะเส้นตรึงว่ะ <laughs> โอ้ยเส้นตึงหมดเลยนะคะนี่ทุกเส้น เดี๋ยวพามาดูบ่อน้ำนะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะคะขุดบ่อน้ำไว้1บ่อเพื่อกักเก็บน้ำนะคะไว้ใช้ประโยชน์ภายในพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าตรงนี้นะตรงนี้คือจะใช้คำว่าบ้านสวนเนาะจะต้องมีน้ำนะคะปลูกต้นไม้จริงแล้วนะคะที่นี่มีตาน้ำที่มีน้ำซึมออกมาแต่ด้วยสภาพอากาศณตอนนี้ประมาณ40องศา น้ำก็สู้กับอากาศไม่ไหวนะคะก็เลยแห้งไปตามธรรมชาติแต่ว่า เร็วๆนี้เจ้าของนะคะมีการดึงน้ำจากสายคลองนะคะเข้ามาอยู่ในบ่อนะคะนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่จะมาทำบ้านพักอาศัยอยู่หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าของทำไปเรื่อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้บรรยากาศที่แบบว่าสวยน่าอยู่มากๆซึ่งตรงนี้จะเป็นบ่อนะคะข้างบ่อก็จะมี ที่วางแผนไว้จะน่าจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นเทเลเป็นระเบียงที่ยื่นมาตรงบ่อน้ำ นี่คือการวางแผนไว้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดไม่เป็นไรก็ขายที่ดินเปล่าไปก่อนในราคา 1,900,000 บาทเนี่ยรวมทุกอย่างเลยนะใครที่สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้รูปแปลงสวยมากการเดินทางก็สะดวกสบายแล้วก็อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาพร้อมรั้วพร้อมนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะที่ดินนะคะ ตรงนี้ขอบบ่อ พื้นที่บ่อน่าจะอยู่ประมาณ1งานโดยประมาณนะสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้โอจะใส่พิกัดไว้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านนะคะนี่เลย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆราคาถูกๆแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ